เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับมาเข้าสู่เกม Moonlighter นะครับ part ที่สองแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุย dungeon กัน เดี๋ยวเราเก็บของทั้งหมดก่อนเลย เพราะเราไม่มีของที่จะขายกันแล้วนะฮะ ดูตาราง quest กันหน่อย เขาบอกว่าเขาต้องการของนะฮะ ได้ห้าร้อย เป็นร้านติอาวุธ ร้านอาวุธ อ๋อ เหมือนเรา ซื้อร้านอาวุธนะฮะ ในเมืองห้าร้อยเหรียญเลยเหรอ แพงเหมือนกันนะเนี่ย ตีดาบ อืม เราสามารถคราฟอาวุธคราฟเกราะได้ ดาบ ออก โอ้ มือธนูเราเล่นได้หลายอย่างเลยนะฮะ นี่ก็ชุด เดี๋ยวเราหาหา material มา craft เอา เพราะว่าอีกร้านหนึ่งต้องเป็นร้านอะไร ร้านหมวกเหรอ ใช่ ร้านหมวกกับยานะฮะ ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีตังค์ ไปลุย dungeon หาของ แผนที่เปลี่ยนไปด้วยนะ ไปขวาซ้ายซ้ายดีเราไปซ้ายกัน อุ้ยเล็กเล็กเล็ก อย่า แม่งโดด ไอ ไปซ้ายต่อได้ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นข้อมูลของ dungeon นี่คือที่ไหนเนี่ย เขาทำอะไรกับเต็นท์นี้ไม่ได้เลยเหรอ ไปขวาก่อนดีกว่า โอ้โห เยอะจังอะ เก็บเก็บเก็บโอ้ย โอ้ย เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยโดน นี่แน่ โอ้มีอะไรอะขั้นสองเหรอ นี่เหมือนจะเป็นห้องบอสเลยอะโอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา เรามียาเหลือกี่อันเนี่ย เช็คได้ไหมเหลือสองอันเอง อะไรอ่ะ อ๋อผ้าเฟบิก โอ้โห เดินหนืดด้วย โอ้ของเพียบเลย รอยโอ้ย ตีไม่ได้ด้วย อ๋อต้องรอให้มันทุบมาก่อน โอเค ตีมา อีซี โอ้ไปได้หลายทางเลย โอ้โห มา มา ค่อยๆมา เฮ้ยทำไมของไม่เข้า อยากได้ยาเพิ่มอ่ะไม่มียาเลยเหรอ อะไรอ่ะ เพิ่มเลือดปะ เออเพิ่มเลือด ขอน้ำพุร้อน มาอีกแล้ว เดี๋ยว อย่างนี้แล้วมันจะเจอบอสไหมเนี่ยมีฮิวก่อนอะกลับไปห้องนู้นก่อนดีกว่า สามีฮิวให้เราขนาดนั้นมีโอกาสเป็นบอสสูง อะไร เอ้า อ๋อกระดูกอุ้ยได้ถุงมือ เย็น อ๋อเป็นหินเดินไม่ได้ อ้อมไปตีง่ายๆอย่างนี้มันขยับไม่ได้ เอ้าตันแล้วเหรอห้องนี้มีแค่นี้ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยของก็น้อย มีจดหมายด้วย เหลือทางเดียวแล้ว น่าจะเป็นห้องบอสแน่เลย เอาละไป อุ้ยบอสจริงด้วย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยยี่ห้า โอ้ยโดนแข่งเลย โอ้ยโดน โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ โอ้ของเพียบเลย เอ้าอะไรอะของเต็มเหรอ โอ้โหทิ้งนี่อะทิ้งสิ ทิ้งยังไงวะ เราวางข้างบน ของเนี่ยถูกๆนะ เออ อืม หรือว่าเราต้องเอาของไปทิ้งไว้ในกล่อง เอ ใช่ไหม อ๋อ เออทิ้งของไม่ได้ต้องเอามาใส่กล่องนี่ เรียบร้อย อืม อืม อ๋อของแรกเป็นเงิน มีสี่ชั้นนะฮะกว่าจะไปถึงบอสใหญ่ โอ้เราของเต็มแล้วก็กลับบ้านก่อนดีกว่า จะบอกข้อมูลแบบที่เราสู้ไว้ของที่ได้ โอ้กลับมาก็มืดเลย มีห้าร้อย อยากเพิ่ม เพิ่มนี่นี่ขายของมากเลย อ๋อนี่ ขายของถูก แต่เราไม่มีตังค์เลยนะใช่เราต้องไปขาย เอาของไปขายก่อน นอนก่อนพรุ่งนี้เปิดร้าน ก้อนนี้ขายได้ร้อยหนึ่ง เหล็ก เหล็กได้สามสิบ เอ material material ใช่ โกเลม อ๋อ นี่จะบอกไอ้นี่นะฮะ ของเรามาจากไอ้ dungeon โกเลม เราขายคอไปร้อยหนึ่ง ราคาดี แล้วเราเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม สักร้อยยี่อย่างเงี้ย เรามีของใหม่เพียบเลยนะครับ ต้องการผ้าอีกสองในการทำชุดเกราะ เลือดเพิ่มสามสิบ สปีดเพิ่ม ผ้ากับ เฮ้ย เราเอาเหล็กมานี่หน่อยดีกว่า ขอขอคืนนิดนึง สักห้าไป ต้องการในนี่ ฮะ ต้องใช้ โอ้ ใช้สี่พันนะฮะ เพิ่งเห็น โอ้ ทุกอย่างสี่พันหมดเลย เอางั้นขายกินไปก่อนแล้วกัน ตังค์ไม่พอ ไปให้หมดเลย เปิดร้านดีกว่า แล้วใช้มาเซ ช่วยหนูหน่อยครับ ผมต้องการสี่พัน แล้วใช้ ของถูกๆครับที่นี่ ไม่มี ขายเกินราคา ว้า ร้อยสิบอ่ะร้อยสิบอ่ะ ของเหี่ยวนิดนึงเอง ขอบคุณครับ ฮะ ห้าบาทยังแพงอยู่เหรอ อืม แว่น เราขายถุงมือก่อนดีไหม หรือว่าเราใช้ถุงมือเองดี มีบอกไหม พลังไม่ได้เพิ่มขึ้น ขายแม่งเลย ถุงมือ อาวุธอาวุธต้องสักสามร้อยไหม เหล็กมือ ร้อยไป เอายี่ด้วย ลองดูลองดู ค่อยๆขายทีละชิ้นดีกว่า ได้กำไรมากกว่านั้น ไงร้อยสิบไงเจ๊ขอบคุณครับ สุดยอดถุงมือไปไงถุงมือสามร้อย อุ้ย เพิ่มขายได้มากกว่าสามร้อยอีกนะเจ๊เอามาคืนก่อนได้ไหมผมตั้งราคาใหม่ก่อนได้ไหม ไม่อยากขายเลยอ่ะ หกสิบ ดอกไม้คริสตัลเอาสักร้อยหนึ่งก่อนปะ ลองทีละชิ้นกัน เหล็กมือไปไงโอ้ได้มากกว่าร้อยยี่เนี่ยทั้งเนี้ย ราคาดีอยู่สักสองร้อยป่ะ โอ้ราคากำลังดีเว้ยดอกไม้ อืม หญ้า ครับ เหล็กสองร้อยไปไงโอ้ย ได้มากกว่าสองร้อยอีกเหรอ สามร้อยไปสามร้อย ไม่ไม่ใช่ สามร้อยสามร้อย เอ๊ะ ดาบได้มากกว่าอีกเหรอ ลืมแล้ว เนื้อดาบ อืม ดาบ เอ๊ะ ของอยู่ไหน อ๋อนี่ Broken Sword Broken Sword โอ้ เผลอๆ เกือบสองร้อยนั่นน่ะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของมันอยู่ ว่าได้สักสองร้อย คราวหน้า spear ถ้า spear อยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่ง Broken Sword เอาไหม เดี๋ยวขายก่อน เห็นป่ะครับสินค้าผมราคาดีคุณภาพดี ร้อยเก้าไปลองดูดิ ครับอิราชัยมาเซ โอ้ ขาดทุนอีกแล้วกู Ancient Pot ข้อมูล Ancient Pot อยู่ระหว่างนี้เหรอ ร้อยห้าไป ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับครับ ร้อยห้าไปไงร้อยห้า แพงไปนิดเหรอ ว้า ร้อยสามร้อยสาม ร้านนี้ไม่มีครับรายเกินควรครับลูกค้า ร้อยสามร้อยสามไปไง แพงอีกเหรอ อุ้ยเหล็กราคาสามร้อยนั่นนะ ร้อยยี่แพงเหรอ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ แปดสิบได้ไหม เอ๊ะ แปดสิบยิ้ม เอ๊ะ เมื่อกี้ร้อยหนึ่งมัน reaction ลอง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  หาราคาให้เจอกัน แว่นเหรอแว่นอยู่ช่วงนี้ ร้อยยี่ไหม ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับเจ๊ เออราคาดีเห็นไหม แพงไปนิดเหรอ อ่า อันนี้ถูกไปอันนี้แพงไป ร้อยห้า อันนี้ร้อยหนึ่ง อืมร้อยหนึ่งถูกไป ร้อยห้าได้ไหมงั้นนะ รวมกับ เฟบิก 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 เผลอๆสองห้าไปสองห้าสามร้อย สองห้าไปก่อน เจ๊เป็นไงครับราคาร้อยห้าสิบ โอเค ราคาร้อยห้าสิบกำลังดี ผ้าสองร้อยห้าสิบก็ดี ดาบดาบเป็นไงโอ้โหเป๊ะเป๊ะเวอร์ งั้นขอตั้งของกัน ร้อยห้าสิบ ครับ อันนี้ร้อยหนึ่งเป็นไง โอเค ราคาเป๊ะไปหมด โอ้ยมีสี่พันหกแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้วันนี้เราปิดยอดไปด้วยห้าพันสามร้อยหกสิบเนี่ย เหล็กขายได้แพงสุดนะฮะก้อนละสามร้อยเนี่ย ไอ้นี่ก็ ยอดรวม สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ปิดร้านแล้วใช่ไหม โอเคนอนดีกว่า นี้เอาจบกันแค่นี้ก่อนนะฮะไว้พบกัน part ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ